สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมทศกัณฐ์นะครับและคลิปวิดีโอนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการรีวิวอุปกรณ์ gaming gear นะครับคลิปนี้รีวิวเมาส์นะฮะจากแบรนด์ MARVO นะชื่อก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ envisimple พอดีเขาแนะนำมานะครับผมแบรนด์แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ตีตลาดระดับล่างนะครับผมคำว่าตลาดระดับล่างหมายถึงอะไรหมายถึงว่าสินค้าราคาไม่สูงแน่นอนนะครับถึงราคามันจะไม่เหยียบพันกว่า สองสามพัน เหมือนเมาส์หลายๆตัวนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาดูคุณภาพที่มันทำได้ในคลิปนี้กันนะครับสำหรับรุ่นที่เราจะหยิบมารีวิวก็คือจะเป็นอ่า Scorpion นะ จี เก้าสองสาม ตัวนี้นะสัญลักษณ์ตัวนี้จริงๆผมไปดูในเว็บของเขาเนี่ยเว็บของไอ้เจ้าตัว ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันยังมีอ่ารุ่นอื่นด้วยนะครับไอ้สัญลักษณ์ตัวนี้มันก็แทนคำว่า Scorpion นะแมงป่องอ่าแต่ชื่อรุ่นจริงๆก็คือ จี เก้าสองสาม นั่นแหละนะครับ สำหรับตัวดีไซน์กล่องที่แรกผมดูเฮ้ยมันกล่องมันเล็กจังเลยอ่ะเนี่ย โหเล็กมากเลยอ่ะถ้าเทียบกับมือเห็นไหมคือ ผมมองดูที่แรกว่าโหกล่องมันเล็กขนาดนี้ข้างในมันจะ แบบมีอะไรเยอะแยะหรือเปล่าก็ปรากฏว่าแกะมาดูเออมันก็ครบนะ นี่ผมให้ดูกล่องเดี๋ยวแกะกล่องกันดีกว่า เดี๋ยวนะเอากล้องมาใกล้นี่ให้ดูให้ดู อ่า ด้านข้าง อันนี้ก็จะบอกว่า อาร์ จี บี Living Lamp อ่าไฟ อาร์ จี บี รอบๆตัวเนี่ยรอบๆตัวเมาส์ตัวนี้เป็นไฟ อาร์ จี บี นะฮะเหมือนในรูปนี้เลยนะครับผมอ่าในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะบอกว่า Born for Gaming อ๋อชื่อโคตรโคตรเฟี้ยว Born for Gaming เกิดมาเพื่อ Gaming เลยโอ้โหเช็ดเท่เฟี้ยวมากๆ ดี พี ไอ ดี พี ไอ นะครับก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สามพัน สี่พัน ปรับสูงสุด สี่พัน นะครับคือถามว่าการใช้งานเนี่ย สี่พัน ก็ว่าเร็วแล้วนะครับครอบคลุมไหม ผมว่าเมาส์เร็วจอกว้างๆขนาดนี้ สี่พัน ก็โอเคแล้วแหละนะครับสเปคนะครับผมชิปเซ็ต Avago Avago เอ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ ปุ่มคลิกคลิกนะครับยี่สิบล้านครั้งนะครับผมคลิกยี่สิบล้าน อืม อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่า แกะกล่องแกะกล่องแกะกล่อง บอกคุณผู้ชมเลยว่า แบรนด์นี้ผมจับมาแล้วผมรู้สึกว่าผมประทับใจกล่องมากกล่องมันเฟี้ยวมากถ้าถามว่าเมาส์ หลายๆตัวที่ผมเคยซื้อมานะ ผมชอบแบรนด์นี้เป็นอันดับสองอันดับสองเลยอันดับหนึ่งให้ทายว่ารุ่นอะไรตากล้องรู้ไหม
โจวี่
ฮะ
โซวี่
โซวี่มันก็เป็นกล่องกระดาษเฉยๆเหมือนหลายๆแบรนด์
อ๋อเอาหมายถึงกล่องเหรอ
เออหมายถึงกล่อง
โอ้ไม่รู้อะ
เฉลยเฉลย อ่างูเขียวตัวที่มันเป็นไวเลสอ่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นกล่องเออกล่องแบบสี่เหลี่ยมๆเออมันเก๋ดีผมมาเจอกล่องค่ายเนี้ยดูดิ
ที่เป็นกล่องเออใสๆ
โอ้มาเป็นกล่องอย่างนี้เลยอ่ะเหมือน Tupperware แบบข้าวกล่องอ่ะ เราซื้อข้าวกล่องเซเว่นเอ้ยแต่เก๋ดีแล้วก็เปิดขึ้นมาก็จะเจอแบบนี้ง้อ โคตรเฟี้ยว ยังหล่อ หล่อมากๆ นี่เรามาดูเมาส์กันดีกว่าฟ้า
ดูกล่องแทนได้ไหมดูกล่องก่อน
กล่องเฟี้ยวมาก นี่ฮะ กล่องพอเราเอาเมาส์ออกปุ๊บ เราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ นี่ กล่อง เอาไปใส่กับข้าวให้ลูกได้ แล้วก็นี่ ภายในกล่องจะมีเจ้าตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ มันเป็นอ่า driver โอ้ยกำมือไม่ค่อยได้ เจ็บนิ้วอยู่ ยัง อันนี้ driver นะครับผม ก็อย่าลืมติดตั้งกันด้วย เพราะว่าพอเราลง driver เราสามารถปรับอะไรจากใน driver ได้นะครับ เดี๋ยวจะได้ดูในคลิปนะนะ อ่า เอาเมาส์มาก่อนชกปัชวิ่ง แอะ ที่เดี๋ยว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 ออกมา ออกมาสิ อุ้ยชึบ บ้าเอ้ย อึ๊บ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 อ่า มาแล้วเอา โอเค วางแม่งไว้ตรงนี้แหละ นะ นี่ทรงเมาส์ นี่มัน นึกถึงงูเขียวตัวหนึ่งชื่ออะไรวะ ทรงเนี้ย
เดเดอร์
เออ Death Adder นะ นึกถึงงูเขียวเลยเมื่อเราเห็นทรง อ่าสำหรับทรงเมาส์ ถ้าถ้าพูดถึงในมุมมองผมนะ ผมเห็นปุ๊บผมตีเลย ทรงเมาส์มือขวา อ่า เพราะว่ามันมีด้านนูน อ่า ทางฝั่งเนี้ยฮะ ฝั่งด้านนี้นะ เห็นไหมฮะ ด้านนี้ มันจะมีด้าน
ด้านเว้าเปล่า
เออมันจะเป็นด้านเว้า
ด้านนูนเลยวะ
ด้านเว้าด้านข้างนะครับ ซึ่งมองแล้วว่า รองรับมือขวาแน่นอนนะ เป็นทรงสำหรับทำมาเพื่อมือขวาเลยนะ แกะก่อน ต้องแกะผลิตภัณฑ์ เรารีวิวเราดู first impression first impression ผมชอบกล่องมากๆ กล่องมันดูดีมากๆเลยนะฮะ เอาละฮะ first impression ต่อไปครับ นั่นก็คือสายหัว ยู เอส บี ไอ้ ติดสกอตเทปไว้หรือไงวะ อ่า โอเค ขยายดูแล้ว ปิ้ง ทองมา ทองนะฮะ เล็บยาวไปหน่อย ทองมา อ่า ทองนะครับ หัว ยู เอส บี ทอง แล้วก็ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย รูนี้ไว้ทำอะไรเนี่ย ไม่รู้สิ
อืม
อ่า โอเค เสียบใช้เลยดีกว่า ชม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  โอ้โห สายยาวมากนะครับ
เฮ้ยมีไอ้แป๊ะแป๊ะด้วยอ่ะ
อะไรวะแป๊ะแป๊ะ
นั่นน่ะแป๊ะแป๊ะอ่ะแป๊ะ น่ะเออสายรัดอ่ะ
มันแปะแปะตรงไหนเนี่ย
นี่นี่ไงแปะแปะเห็นไหม
อ๋อ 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 โอเค แปะแปะ คือนึกถึงไอ้เมียมิกบิดบิด
ไม่ใช่
เดี๋ยว กูต้องจิ้มดีๆ เดี๋ยวกูปิดคอมอีก เสียบก่อน เสียบก่อน รูอยู่ไหนวะ เจอแล้วปิ้ง เชดเอ้ย ไฟเฟี้ยวอ่ะ
โอ้ยนึกว่าอยู่ในดิสโก้
ว้า ระวังลายตา เฮ้ย ไฟ ไฟจ้าบมาก จัด เออ ไฟจัดมาก นะฮะ
ไฟสีสด
สีสด เปลี่ยนฟังก์ชันนี้ อ่า อ่า โอเค น่าจะต้องไปเปลี่ยนใน driver ฮะ อ่า ตากล้องลงมา เฮ้ย นี่ มาดู driver กันดีกว่าครับ โอ้โห มาเต็ม มีที่เราเห็นนะฮะ ก็จะมีในส่วนของ macro ด้วยนะครับ ในของ macro ก็ไปลองกันเองนะฮะ ก็ปกติทั่วๆไปก็คือ start record แล้วก็กดกดกดเอา นะ ปุ่มเซตอะไรได้เยอะไหม อ๋อ มี ดี พี ไอ three click อ๋อ มี มีแบบกด สาม ครั้งด้วยนะฮะ Multimedia ก็เอาไว้ใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ไฟล์ key key compress ก็ตั้ง macro อาร์ จี บี on off อ๋อ มี อาร์ จี บี on off ด้วย เห็นนะ ดี พี ไอ loop หน้าหลัง อ๋อ มีปุ่มทั้งหมด หก ปุ่มหลักๆ นะฮะ ก็จะมีปุ่มนี้ด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก คือตรง สาม นะฮะ ที่กดลงไป middle bottom อันนี้ผมเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเป็น อาร์ จี บี on off แล้วกันนะครับ apply ปึ๊บ โอ้โห โหมดไฟวิ่งเฟี้ยวอ่ะ ดูดิ โอ
เฮ้ยแล้วสีไฟมั้นเข้มดีนะ
ไฟสดมาก สดดีสดดี
เออเออไอ Keyboard นี่เร่งยังอะสุดยังอะ
สุดแล้ว สุดแล้ว
ลองเอามันสว่างกว่า Keyboard อีกนะ
สว่างกว่า
ลองมาไว้ใกล้ๆดิ
สว่างกว่า ดูดิ ดูไฟ
ดูดิ <laughs>
โอ้ ไฟสด ไฟสด อันนี้ อันนี้บอกเลยว่าไฟสดมาก อ่ะ เทียบ เทียบกับตรงนี้เลยอ่ะ อ่ะ ว่าไหนสดกว่ากัน ดูดิ เห็นไหม
เออ
อันนี้สดกว่า
ใช่
อันนี้ อันนี้ก็เข้มแล้วนะ อันนี้เข้ม แต่อันเนี้ยสด เข้มสด เออ นะฮะ อ่ะ โอเค ก็เรื่องไฟผ่านไปนะครับ อันนี้ในส่วนของ ดี พี ไอ นะครับ เราก็จะมีโปรไฟล์ทั้งหมด หก เลเวล นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับเซตได้ จะเซตเลเวลหนึ่งที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ อ่า แอล อี ดี ครับ แม่ อันนี้เลยฮะ มี speed ช้าเร็วด้วย เอ้ย ลอง ลอง ลองปรับเร็วดิ ดูเมาส์ ดูเมาส์ ปรับปึ๊บ ฟึบ แฟบ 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 งอ เราปรับช้าเร็วได้ อ่ะ slow slow ปรับ slow บ้าง ปึ๊บ อึด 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 อึดอึด
อืม
อึด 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 เออ เจ๋งดีว่ะ ไม่เอ๋อด้วย ไม่เหวอด้วย ไฟ ไฟผ่าน อ่ะ โอ้โห โหมด แอล อี ดี คุณพระ คุณเจ้า เยอะเหลือเกิน ดูสิ อ่ะ Color Streaming อันนี้คืออะไร ลองดูสิ
อุ้ยสวย อุ้ยมันดูมุ้งมิ้งว่ะ
ปราดทิโท โอ้โห เฟี้ยวฟ้าว จ้าบมากในส่วนของสีนะฮะ ซ้ำยังตั้งช้าเร็วได้อีกด้วย ลองดูแบบเร็ว
อืมตาลาย
โอ้ไล่ไปไล่ไปอ่ะลองดูช้าๆ smooth smooth อ่ะ
อ่ะ
อ่ะกลับกล้องไปมา โอ้โห มันค่อยๆไปค่อยๆไปเฮ้ย smooth smooth ผ่านผ่านผ่านโหมดนี้ผ่าน Standy นะฮะ อันนี้คืออ่า ไฟยืน ยืนสีนะครับ โอ้โหร้อยปรับความสว่างร้อยเปอร์เซ็นต์สีเขียว อ่า ในส่วนของไฟนะครับ ก็คำว่า อาร์ จี บี เนี่ย มันก็ต้องเป็น สิบหกจุดแปด ล้านสีนะฮะ ก็คือไอ้ตรงแถบตรงนี้เนี่ย เราสามารถเลือกแบบค่าละเอียดอ่อนได้เลยว่าจะเอาสีแบบเข้มอ่อนจัดจ้านอะไรขนาดไหนนะฮะ ก็พอปรับปุ๊บกดปุ๊บมันก็เปลี่ยนเลยนะฮะ อันนี้สีม่วงว้าออกสีม่วงๆหน่อย ออกม่วงไหมเนี่ย เออ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นชัดหน่อย
อือหือ
อ่า ลองปรับสี สีอะไรดี สีแดงแรงสามเท่า อ่า สีแดงแรงสามเท่า ปรับปุ๊บ อ๋อ เออ ไม่ออกแดงซะทีเดียวนะ เพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้ อ่า ในโค้ดสีมันไม่ได้ออกดอกแดง ก็คือจะเป็นเฉดอมแดงๆ อ่า โอเค นี้โหมดไฟนิ่งนะครับ บีด นี่คืออะไร อ๋อ
ลองคลิกดิ
อันนี้มันจะเป็น อ่าเปลี่ยนไฟไปเรื่อยๆนะฮะ
อ๋อ
ตาม เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเรียงสี เห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูนะ อ่า เดี๋ยวก็จะเป็นเขียว ส้มปานน้ำเงิน ม่วง เหลือง อ่ะ เดี๋ยวมาลองตรงนี้ เดี๋ยวมันต้องเป็นน้ำเงิน อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเป็นม่วง อ่า เห็นไหมฮะ ปึ๊บหนึ่ง ปั๊บ อ่า ออกม่วงๆหน่อย แล้วก็เดี๋ยวมีออกเหลืองมา อ่า นะฮะ นี่ มันจะเป็นตรงนี้ตามนี้เลยนะครับ เราสามารถเซตได้ว่าเราจะเอาสีอะไรขึ้นก่อนหน้าหลัง เราจะเปลี่ยนตรงไหนก็ได้นะฮะ เทล คืออะไร อ๋อ วิ่ง นี่วิ่งแบบนี้นี่เองนะฮะ ก็มีปรับช้าเร็วนะครับผม นีออนนะ อ๋อเฮ้ย
อ๋อไฟที่เป็นแบบ
เก๋เก๋ดูดิ ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อย เฮ้ย เก๋เก๋เก๋ เต็มมือไหม ถามว่าจับนี่รู้สึกเต็มมือไหม เต็ม เต็มมาก เต็มมากๆ อ่ะ พี่ยิมลองจับดู อ่า
อืม
เต็มไหม
เต็มเต็มมือพี่ดีม
ใหญ่ไปไหม
ก็พอกับ Dead Adder เลย
พอๆกัน ว่าโอเค ก็โอเค โอเคเลยแหละ อ่า นี่ดีกว่า นี่คืออะไรเนี่ย Color Stand อ้อ
เอ๊ะมันไม่รอบนี่ใช่ไหม
ชอบ ตรงนี้เป็นสีดำ
อ๋อ
อ่ะ สีดำอาจจะมองไม่ชัด งั้นเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีดำเป็นอะไรดี เหลืองแล้วกัน ปึ๊บ กด ปั๊บ
อ๋อ
นี่ไง เราสามารถเปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนจากตรงเนี้ย อ่ะ สมมติว่า เราจะ mix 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 แม่งเลยอ่ะ แดง ฟ้า เขียว อ่า แดง อ่า ออกชมพูหน่อย ฟ้า เขียว อ่า เขียวแล้วนี่หว่า อันนี้เป็นเหลือง อ่า ม่วง อ่า ตัดให้หมด ตัด ดูนะ พอกดปึ๊บ ปั๊บ โอ
อืม้
ปึ๊บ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  มันก็ดูโอเค อ่า ต่อมา flicker ส่วนนี้คืออะไร
อ๋อสลับ
โอ้โห ปึ๊บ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  สัตว์ได้อยู่สองสีนะฮะ แล้วก็สามารถเซตได้นะครับ response อันนี้ล่ะ ตาเอ
นี่ว่ามันน่าจะ อ๋อ
อ๋อ เก๋ดีว่ะ มันเปลี่ยนสีไปเรื่อย กดครั้งต่อไปเป็นสีขาว อ่า กีเป็นสีชมพู อ้าวเฮ้ย ไม่ใช่นี่ว่ะ เขียว ฟ้า ส้ม น้ำเงิน ม่วง เหลือง อ่า โอเค นี่ไง วนแล้ว เห็นไหม
อืม
เออ เฟี้ยว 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 มี speed ด้วยเหรอ speed มันปรับเพื่ออะไรเนี่ย ไหนลองปรับช้าๆดิ อ๋อ มันก็จะอยู่นานขึ้น นี่ไง อยู่นานขึ้น อยู่นานขึ้น โอเคครับ ไปโหมดต่อไปครับ เอ๊ะ โหมดนี้มีไฟให้เราเลือกด้วย อ๋อ มันวิ่ง นี่ไง มันวิ่ง สีเดียวแต่มันวิ่ง เฮ้ย สตรีมมิ่ง เอ้ย อันต่อมาต้องเป็น wave อ่า wave ไหนดู wave สิ โอ้โห มาครบเลยทีเดียว
โอ้ยตาลาย
ตาลายแน่นอน อ่า อันนี้ปึ๊บ อ๋อ วิ่งก็จบ ตึ้ง เปลี่ยนสีไปด้วย เปลี่ยนสีไปเองนะฮะ อันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน
อืม
ถ้าปรับช้าน่าจะสวย โอ้ เฮ้ย ดูดีนะ
ช้าไป
ภาพรวม ภาพรวมดูดีมากๆนะครับ อันนี้ในโหมด ในส่วนของโหมดไฟนะฮะ ก็ปรับเล่นกันได้แบบ โอ้โห มหาศาลเลยนะ เยอะสุดแล้วมั้งเนี่ย เท่าที่เจอมาเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เมาส์แบรนด์ใหญ่ๆ ยังไม่มีฟังก์ชันไฟอะไรเยอะแยะขนาดนี้เลยเนี่ย
ปกติเขาก็แค่แบบ
มี wave มี beat เท่าที่
เออ
เท่าที่รู้นะ คือแบบมาเป็นเส้น มาเป็น beat ไอ้นี่มาแบบมีกระพริบ มีแบบไล่สี มีแบบเป็นจุดให้เราเลือก แล้วก็วิ่งไล่สีแบบ โอ้โห เยอะมาก มีแบบกดคลิกแล้วเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีด้วย เฟี้ยวฮะ ใน ในส่วนของโหมดไฟนี่ต้องบอกเลยว่าผ่าน นี่ทำมาแจ่มมากๆ อ่า อันนี้คืออะไรเนี่ย อ่า อันนี้ อ่า ในส่วนของ Sensitive Mouse นะครับ แล้วก็ Looking Scroll Speed Double Click Speed นะครับ แล้วก็ Polling Rate นะครับ อ่า Report Rate เออ Report Rate อันนี้ก็คือ อ่า ความเร็วในการส่งข้อมูลนะครับ ก็มีตั้งแต่ช้ายัน หนึ่งพัน ก็คือ อ่า ข้ามมาตรฐานเลย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย หนึ่งพัน นะครับ มาครบถ้วนมาเต็มอ่ะ ผมเล่น หนึ่งพัน ปกติ ป๊าบ โอ้โห เป็นไง จ้าบไหม พี่ดีมให้กี่คะแนน
สวย โห
อ่ะ อ่ะ บอกราคาก่อน แปดร้อยเก้าสิบ
ให้ <laughs> ให้แปดคะแนน
กี่คะแนน แปดเหรอ ผมว่ามันน่าจะได้สักแปดจุดกว่า
บีมไม่ชอบน้ำหนัก
อืม ผมให้ อ
มันเบืา
ม นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ นี่คือ polling rate ใช่ไหม อ๋อ โปรไฟล์นะฮะ ใช่ดิ ต้องใช่ อ๋อ เก๋ เก๋มาก เอาเป็นว่าไม่ให้เสียน้ำใจ เอาไป แปดจุดแปด คะแนน เกือบจะเก้าแล้ว จะให้เก้าดีไหมเนี่ย ก้ำกึ่งเก้า ถ้าเทียบราคาด้วย มันก็คุ้มแล้วแหละ อ่ะ ให้เก้าแล้วกัน ไหนๆโหมดไฟก็เยอะขนาดนี้ โอเค ในมุมมองผมให้เก้า ถามว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหม ตัวนี้ก็ปรับได้เยอะไฟด้วยอะไรด้วย polling rate ด้วย มี ฟังก์ชัน Idiot เด็กๆชอบมาโครก็มีให้นะ ฟังก์ชัน ดี พี ไอ ถึง สี่พัน เออ อาจจะโดนหักในเรื่องของ ดี พี ไอ เพราะว่า อ่า เด็กบางคนแบบ เฮอ ไม่ได้ใช้หรอกแต่เฮอ อยากได้เยอะๆไว้ก่อน มองว่า เฮ้ย ดี พี ไอ สี่พัน เองเหรอ น้อยไปอะไรแบบนี้นะฮะ ก็น่าจะโดนหักคะแนนตรงนั้นไปนะครับ ในส่วนของรูปทรงการใช้งาน ผมว่าปุ่มมันเพียงพอแล้วแหละนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนกับพวกเมาส์แบบแบรนด์ใหญ่ๆอลังการที่แบบว่าใส่ให้คุณแบบมีปุ่มข้างๆข้างหน้าสองปุ่มข้างๆตรงนี้สองปุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็แบบมีปุ่มด้านหลังอะไรอย่างนี้ คือมันก็ไม่อลังการขนาดนั้นนะครับผม ก็ภาพรวมผมว่ามันโอเคแล้ว ตอบโจทย์การใช้งาน แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับคุณผู้ชมตัวนี้ ใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ร้าน envisimple นะครับ ไม่ต้องวิ่งไปหาถึงร้านนะ อ่า เดี๋ยวร้านเขาวิ่งมาส่งให้ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามี อ่า ค่าส่งมีเงื่อนไขการส่งยังไงนะครับ ก็มี มีบริการส่งของเขาแหละนะครับผมก็ใครสนใจก็สั่งที่ร้าน envisimple ได้เลยนะครับ ก็บอกเขาว่า อะไรนะ นี่เอากล่องมาดูก่อน อ่ะ อันนี้กล่องคือตรงนี้ <laughs> กล่อง โอเคครับ กล่องของรุ่นนี้ <laughs> จี เก้าสองสาม นะฮะ เป็นกล่องที่เฟี้ยวมากเท่าที่รีวิวมานะฮะ จี เก้าสองสาม ของ MARVO นะครับ ก็ลองดูนะครับผมกับแบรนด์ตัวนี้ ไฟสวยมาก โหมดฟังก์ชันไฟเยอะ ต้องบอกเลยว่าผ่านมากๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมท่านไว้เพียงนี้ครับ สวัสดีครับบาย